ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกัน พามาติดตามความเดือดร้อนของชาวบ้าน ตำบลอ่าวขนอม อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้มานาน สอง ปี ไม่มีหน่วยงานเข้ามาดูแล จนต้องขึ้นป้าย เขตปลอดน้ำประปา ทันทีที่ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิด จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับแจ้งจากคุณอดิศักดิ์ ณ นคร ว่าชาวบ้านจำนวน สิบสาม ครัวเรือน ไม่มีน้ำประปาใช้มานาน สอง ปีทางทีมงานศูนย์จึงลงพื้นที่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลอ่าวขนอม อำเภอขนอม ร่วมพูดคุยและตรวจสอบ ทราบข้อมูลว่าน้ำประปาในพื้นที่หมู่ สิบเอ็ด ไม่ไหลมานาน ชาวบ้านบางคนต้องขุดน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ แต่ก็ใช้ไม่ได้ เพราะมีสีขุ่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเคยรับปากจะเข้ามาดูแล แต่ก็ปล่อยผ่านมานานถึง สอง ปีแล้ว
ก็ตอนนี้นะครับชาวบ้านก็เดือดร้อนนะครับ ไม่มีน้ำประปาใช้กันมานานนะครับ ผม ผมก็ขอวอนนะครับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ให้โปรดมาช่วยชาวบ้านด้วย ทุกวันนี้ชาวบ้านก็ต้องซื้อน้ำใช้นะครับ บางคนมีน้ำบ่อก็จริงครับ แต่ก็น้ำก็จะแดงนะครับ ทำให้ชาวบ้านต้องรับความเดือดร้อนนะครับ
ในส่วนของคุณวิวัฒน์ชุมชู ผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบเอ็ด เปิดเผยว่าได้แก้ปัญหาด้วยการแบ่งเวลาเปิดปิดน้ำ และแบ่งโซนการจ่ายน้ำ ช่วงกลางวันและช่วงกลางคืน แต่ท่อที่จ่ายน้ำเป็นท่อเดียวกัน รวมทั้งน้ำไม่ไหล เนื่องจากน้ำในบ่อบาดาลมีน้ำไม่พอ จึงเพียงพอใช้แค่ประชาชนที่อยู่ต้นน้ำ ส่วนปลายน้ำไม่สามารถจ่ายไปถึงได้ ทางทีมงานศูนย์จึงได้พูดคุยกับคุณไมตรี พรหมพิชิต นายกเทศมนตรีตำบลอ่าวขนอม ชี้แจงว่าทางเทศบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ โดยได้ประสานทางการประปาส่วนภูมิภาค อำเภอขนอม เพื่อขอขยายเขตของการประปาส่วนภูมิภาค พร้อมทั้งตามถึงเรื่องประปา ได้รับคำตอบว่าจะบรรจุในแผนของงบประมาณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ไม่ทราบว่าจะได้หรือไม่ ขณะที่ก่อนหน้านี้ ทางเทศบาลได้จัดทำประชาคมหมู่บ้าน เพื่อทำแผนของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และมีการเสนอให้ขยายเขตประปา ตรงหมู่ สิบเอ็ดแต่จากการทำประชาคมครั้งนั้น โครงการขยายประปาอยู่อันดับที่สี่ แต่ทางเทศบาลได้เห็นว่าเรื่องน้ำประปาเกี่ยวกับการดำรงชีพ จึงมีบริการส่งน้ำถึงบ้าน แต่ประชาชนต้องมีภาชนะรองรับ และผู้ขอใช้น้ำต้องมาเขียนคำร้องที่เทศบาล เทศบาลจึงสามารถจัดส่งน้ำให้ได้
ทางเทศบาลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้พยายามที่จะติดต่อประสานให้ทางประปาเอง ช่วยอนุเคราะห์ขยายเขต ไปเพื่อที่ให้ ประชาชนได้ใช้น้ำอย่าง เต็มที่ก็ดำเนินการไปอย่างนี้แล้วเราก็ยังไม่ทราบว่ามันจะสำเร็จหรือไม่หรือว่าจะได้หรือไม่นะครับไม่ขอยืนยันตรงนี้
ทั้งนี้คุณพิชัยศรีสุชาติ นายช่างประปาส่วนภูมิภาค ได้ให้ข้อมูลว่า ตามแผนงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะมีการวางท่อประปาเมนหลัก ขนาด แปด นิ้ว ตั้งแต่สี่แยกบ้านครูประวงถึงท่าน้อย ทั้งสองฝั่งของถนน ดังนั้นหากมีความคืบหน้า จะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง โดยทุกภารกิจของศูนย์ประสานงาน ร่วมด้วยช่วยกัน ก็เพื่อประสานการช่วยเหลือ บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ซึ่งทุกเหตุทุกเรื่องราว แจ้งได้ที่สายด่วน ห หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด